สวัสดีจ้า ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม แม่น้องเอ็มแมรี่จ้า เสร็จแล้วกล่องผักที่ทำเมื่อวานนี้ มื้อนี้สิพาไปขายขวด ขายกระป๋องเบียร์สะสมมานาน สิไปขาย มื้อนี้สิได้จักบาทมาเบิ่งกันจ้า Jo, det kan du. Inte blivit min ansikte.
Jag så gillar inte ditt ansikte.
Nej.
Nej.
Gå ner, gå från här lite. Ja, inte blivit mig. ยืนปวดแขนอยู่ตั้งโดนพี่น้องเอ้ย ย้อนอ่านบ่ออก อ่านบ่ออกละจ้า เบิ่งมีคนเขามาหยอดขวดคือกัน ข้างๆ เพิ่นเฮ็ด ก็เลยเฮ็ดตามเพิ่น บางหนึ่งน่ะหยอดไป 50 กว่ากระป๋อง เข้ากันกับยุคโควิดเนาะ บ่ต้องจับ บ่ต้องยืนนาน เทเทื่อเดียวแล้วเลย <laughs> คืนมาให้ขวดหนึ่ง บ่ได้แกะฝาออก คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ละจ้า บ่มีหยังหลาย มามา มากินข้าว สเต็กหมูกับเห็ด กับพริกทอด แซ่บๆ จ้า มาเด้อ มากินนำกัน